สวัสดียามเช้าที่เขาช่องตะโกนะครับ พี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวผาแดงนะครับ บรรยากาศวันที่สามนะครับที่มี ฝนนะครับ สดชื่นนะครับ สดชื่นแจ่มใสนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เดินทางสัญจรนะครับ ผ่านเขาช่องตะโกนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากนะครับ เมฆหมอกนะครับ ค่อนข้าง หนาแน่นนะครับ หมอกครับ ยืนอยู่ด้านบนนี้ก็จะได้ยินเสียงรถนะครับแล้วก็เห็นรถนะครับวิ่งนะครับ เห็นแต่รถสิบล้อนะครับ ก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ตอนนี้เรานั่งอยู่ <coughs> บนเขาช่องตะโกนะครับ ทัศนียภาพบนเขาช่องตะโกนะครับสดชื่นนะครับ อากาศเย็นนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยก็จะเป็น นะครับ พวกพี่ใหญ่นะครับลงนะครับรถใหญ่นะครับ ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ต้อง รีบร้อนนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปสำหรับรถเล็กนะครับ จะแซงจะอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับต้องดูก่อนนะครับว่ามันปลอดภัยจริงๆนะครับค่อยแซงนะครับ เราสังเกตเห็นได้นะครับเราสังเกตเห็นได้นะครับสำหรับการแซงนะครับ ว่าทางขึ้นเขาแคบนะครับแคบไม่มีไหลทางนะครับ ไม่มีไหลทางแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นรถหนักมาก็ถ้าเกิดแซงขาขึ้นนะครับรถหนักก็อาจจะเบรกไม่อยู่ได้นะครับ ขาลงก็เหมือนกันนะครับ ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับดู ความปลอดภัยนิดนึงนะครับว่าเออมัน แซงได้ไหมนะครับ สิบล้อเขาช่องตะโก นะครับ ผมอยู่ที่นี่มานะครับถ้าแซงได้ไม่ได้เขาจะเปิดไฟให้นะครับอืมถ้าเขาไม่เปิดไฟให้แซงเราอย่าไปแซงนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดเขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับก็สามารถ ก็แซงไม่ได้นะไฟเลี้ยวซ้ายนะเออคือแซงได้นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดูสัญญาณจากพวกพี่ใหญ่เขานะครับ เส้นทางแคบจริงครับแคบจริง แต่ก็ ถ้าเกิด นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราใช้ความระมัดระวังมันก็จะเหตุก็จะไม่เกิดนะครับ ถ้าประมาทนะครับก็แน่นอนครับ เกิดแน่นอนอุบัติเหตุนะครับ บรรยากาศบนเขาช่องตะโกช่วงนี้ก็เช้าๆนะครับวันนี้นะครับ เราก็ให้ดูบรรยากาศนะครับเย็นๆนะครับ เทือกเขานะครับหมอก นะครับ มองไม่เห็นเขาสแกกองนะครับมองไม่เห็นแล้วนะครับ เนื่องจากหมอกปกคลุมนะครับ จะมองไม่เห็นด้านไกลนะครับ มันก็ พอสมควรนะครับความสูงนะครับ ความสูงก็พอสมควรนะครับสำหรับ เขาช่องตะโกนะครับ มองในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับแต่เรานั่งมองตรงนี้ก็อาจจะมองมองเห็นได้ชัดเจนมากนะครับสำหรับรถนะครับที่วิ่งผ่านไปมานะครับ โปรดระมัดระวังกันนิดนึงนะครับขอบคุณครับ